สวัสดีครับ พบกับต้าเอสพาเพลินอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาแกะกล่องสินค้านะครับ ที่สั่งมาจากแอปสั่งสินค้าออนไลน์แอปหนึ่งนะครับ ที่ มีสี แจ๊ดๆนะครับ วันนี้จะเป็นงานของประเทศจีนนะครับ เห็น มันไปจุดคัดแยกเซินเจิ้นด้วยนะครับ วันนี้จะแกะนะครับ อันแรกเลยนะครับ เป็น กรอบเคสโลหะนะครับ แบบ บัมเปอร์นั่นเอง 2 ชิ้นนะครับ รวมค่าขนส่งจิปาถะรถนั่นนี่ 289 บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่า คุ้มค่าไหม คัตเตอร์ไม่ได้ผลนะครับ กรรไกรเลยนะครับ เขาก็เหนียวใช้เล่นนะครับ วัสดุของเขาเนาะ แกะ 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 ก็ใส่กล่องมาเป็นแบบนี้นะครับ แกะมาให้เห็นเห็นเลยนะครับ นี่ ครับ เดี๋ยวนะ นี่คือโลหะเหรอ นี่คือโลหะแล้วหรือ มันคือพลาสติกนั่นเองนะครับ เพราะว่า เอ๊ะ ทำไมมันถูกจังเนาะ ไม่เป็นไรครับ สั่งมาแล้ว เพราะว่าปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบใส่เคสเท่าไหร่นะครับ แต่พักหลังเนี่ยมือถือเนาะ มันราคาสูงขึ้นทุกวัน ใส่ไว้ก็ดีนะครับ แต่สีนี้สวยอยู่นะ นิดนึง มันโลหะตรงไหนครับเนี่ย มันโดนลากมาตกกลาง สี่แยก เขามี เหมือนเป็นฟิล์มข้างหลังครับ ฟิล์มข้างหลังให้ 4 อันเลยนะ ดีใจดีไหมเนี่ย จบไปแล้วกับ 289 บาทนะครับ เราพูดชื่อได้ไหมอะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากได้ชื่อก็ใต้คลิปนะครับ ใต้คลิป มาอีกหนึ่งงานนะครับ งานไชน่าเหมือนกัน อันนี้รวมทั้งหมดแล้ว 127 บาท เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นช็อปไทยนะครับ ขออภัยนะครับ อันนี้เป็นช็อปไทย 127 บาท เคสก็ประมาณนี้ นุ่มดีนะครับ เดี๋ยวต้องลองใส่กับเครื่องให้ดูว่ามันสวยขนาดไหน นี่ อันนี้อีกลายหนึ่งนะครับ อันนี้เอามากันกระแทกแล้วมันมีรองอันนี้ด้วยนะครับ ต้องแบบนี้เนาะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า อันนี้ 127 บาทนะครับ งาน ร้าน BK Shop นะครับ อ๋อ บอกเลยแล้วกันนะครับ เผื่อเขาจะให้ค่าโฆษณาไม่ใช่นะครับ อันนี้เป็นแบบว่าเล่นๆหัวๆเนาะ หนึ่งแล้วนะครับ อันนี้ 3 ชิ้น 127 บาท ก็นี่นะครับ เคสใส อันนี้เขาบอกว่ายี่ห้อ อ๋อ อันนี้ไม่บอกยี่ห้อ อันนี้ก็ถือว่าสวยนะครับ แต่อีกอันนึงเขาบอกว่ายี่ห้อโฮโก้นะครับ เขาบอกว่าของเลียนแบบเยอะมากระวังของปลอม แต่เขาการันตีนะว่าของตัวเองเป็นของแท้นะครับ ดูซิเป็นบ้า ซื้อมาเยอะแยะ แบบนี้นะครับ มันต่างกันไหม อ๋อ แบบที่ไม่ระบุยี่ห้อนะครับ อันนี้ถูกกว่า อันนี้ 40 มั้ง 20 กว่าบาท อันนี้ 48 บาท อันนี้นะครับ ตรงกลาง อันนี้โฮโก้นะครับ อันนี้ อันไหนใส่กว่ากันนะครับ เรียบร้อยครับ ใครมีประสบการณ์ก็ แชร์มาได้เนาะนะครับ ถือว่าเป็นการโฆษณาให้ร้านแล้วกันเนาะ อันนี้ผมก็ชอบนะ สวยดีนะครับ 20 กว่าบาท ร้าน 6 BKK Shop นะครับ Base BKK Shop นะครับ โฆษณาให้เลยนะครับ ช่องทางผมฟรีๆ 3 ชิ้น 127 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับวันนี้ต้อง ขอคำว่าบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ